ส่องเบลล่า ราณีโพสต์ถึงในหลวงร.9 ในวันพ่อ ชาวเน็ตคอมเมนต์แบบนี้ 5 ธันวาคมเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทย ที่ถือว่าเป็นวันที่เหล่าคนไทยจะได้ระลึกถึงพระคุณบิดาของตนเอง ซึ่งวันดังกล่าวอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 และได้กำหนดเป็นวันหยุดในปี 2565 เพื่อให้ลูกๆนั้นได้กลับไปหาครอบครัว และด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงงานอย่างหนักเพื่อประสบนิกรชาวไทย คนไทยส่วนใหญ่จึงใช้โอกาสดังกล่าว น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในหลากหลายรูปแบบ รวมถึงเราคนบันเทิง ก็แสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่อง เบลล่า ราณี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาว ดีกรีนางเอก ที่ได้โพสต์ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ขณะพระองค์ทรงงาน ซึ่งมีประสบนิกรเข้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ในขณะที่โลกออนไลน์ต่างเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเบลล่า อาทิ รักเพราะแบบนี้ ยังจำครั้งน้องเบลให้สัมภาษณ์ถึงช่วงพ่อหลวงเสด็จสวรรคตได้ดี ติดตามน้องมาตลอด รักที่น้องเสมอต้นเสมอปลาย มีดาราหิวแสงหลายคน ตอนร.9 สวรรคต พยายามทำตัวเป็นจุดเด่นว่ารัก และภักดีต่อในหลวง แสงจะได้ส่องไป แต่ยามที่สถาบันมีภัยในตอนนี้กลับเงียบกริบ แทบไม่เคยโพสต์อะไรให้สถาบันอีกเลย ปลอมมากค่ะ หลายคนไม่กล้าโพสต์แบบนี้ ในยุคสมัยนี้ เพราะกลัวทัวร์ลง ฉันคนนึงแหละ แฮชแท็กฉันรักในหลวงรัชกาลที่ 9 เบลล่าเป็นเบอร์ใหญ่ของวงการบันเทิงเพียงคนเดียวที่โพสต์ ชื่นชมจิตใจน้องเขาจริงๆ คนแบบนี้สมควรเป็นเบอร์หนึ่งตลอดไป รักน้องเบลที่มีความเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ลังเลที่จะแสดงออกในสิ่งที่คนไทยทุกคนพึงกระทำ ในขณะที่ดาราบางคนกลับกลัวที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง จะติดตามผลงานน้องเบลตลอดไปค่ะ รักพี่เบลเสมอครับ นางเอกในดวงใจของผม รอสนับสนุนผลงานทุกอย่าง เท่าที่ทำได้อยู่นะครับพี่เบล ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึกค่ะ